คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันของมังกรทองจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรตารางวันมังกรทองนะครับเข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิด คำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับจากทางช่องนะครับใครที่ จับชุดวินนะครับแตก3ตัวเลยนะครับแตก4ตัวก็คือ3 6 3 7 4สำหรับ2ตัวนะครับก็เข้า63นะครับใครที่อยู่ในบ้านได้ไปนะครับแอดเจาะ5คู่นะครับเจาะ3คู่หน้าช่องนะครับเจาะไปไม่ถึงนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับเจาะ3คู่อย่างที่แอดแจ้งนะครับโอกาสพลาดมันจะเยอะถ้าเจาะ5คู่6คู่หรือว่ารูดเลยตัวเด่นมาได้นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี พอคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันมังกรทองนะแอดบวกสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับไปชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2สูตรเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของ ลาวพัฒนานะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับเดินทางมาถึงครั้งที่4ครั้งนะครับเข้าทั้ง4นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางนะครับก็ถือว่าเข้า สำหรับหลุดเลยนี่ยังนะครับเพราะข้อสอบ ล่างโทษทีล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ข้อสอบออกที่126นะครับ347นะครับงวดนี้3ตัวเด่นนะครับเอสทีมรองให้ก็คือ6นะครับแล้วก็18นะครับก็มา63ตัวเจาะนะครับตัวรอง นะครับบางที่เอา21เป็นข้อสอบล่างบางที่ก็26บางที่ก็63สำหรับ347บนด้วยกันงวดนี้เจาะเข้านะครับ3663นะครับใครที่อยู่ในบ้านแอดนะครับถึงจะได้นะครับ63นะครับแอด ส่งเข้าบ้านนะครับ FC พี่น้องสำหรับวันศุกร์นะครับ ที่แล้วนะครับก็ไม่พลาด นะครับแอดจะเจาะให้ประมาณสัก นี่นะครับผม5คู่นะครับผมพี่น้อง6336นะครับของวันที่8เต็มคาราเบลนะครับใครที่อยู่ในบ้านถึงจะได้เก็บแตก4ตัวนะครับ3684มันมา3 6 3 7 4นะครับ3เตียบแตก4ตัวแต่ว่าชุดวินชุดใหญ่เข้า4ตัว นะครับก็ดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับผมมีเข้ามาอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทองแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินก็เรียกสูตรตารางวันมังกรทองนะครับมี3สูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารวันคำนวณวันอังคารนะครับสำหรับศุกร์ที่แล้วนะครับผม2ตัวเด่นแอคคิมคือ8กับ6นะจะจับเป็น6 3 6 0 6 7 6 4 6 1 6 8ก็ได้นะครับ8ก็จะเป็น8 2 8 4ถ้ากลัวพลาดนะครับ4ตัวแตกนะครับก็คือ3 6 6 3 7 4 6 3 4 7นะครับ4ตัวแตกเลย นะครับวันศุกร์ที่แล้ว นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข9เลข5เลข7เลข4เลข6 2กับ0คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะใช้สูตรมังกรทอง นะครับทั้ง6ตัวเลยนะครับมาชมชุดวินเลยนะครับก็จะมีเลข2เลข4เลข6นะครับเลข5เลข7แล้วก็เลข9นะครับสำหรับชุดวินนะครับผม สำหรับสูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับเน้นสายวิ่งสายรูด เน้นรูดอยู่ที่9นะครับสายวิ่งสายรูดรูด9นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับ9เอสจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับจะเจาะให้แค่3คู่นะเพราะว่าเจาะเกิน3แล้วพี่น้องก็ว่ามันจะเยอะ นะครับสำหรับในบ้านอย่างที่แอดแจ้งนะแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับ09 29นะครับใช้เลขผสมด้วยนะครับ89จดไว้นะครับหรือกลัวพลาดก็จะเป็น09ลอกตารางนะครับ09 92 94 96 97 95ก็ได้นะครับสำหรับเด่น9สำหรับ FC พี่น้องนะครับที่ไม่ชื่นชอบ9นะครับแอดจะลองให้นะครับบางทีก็มาตัวรองให้นะครับอยู่ที่7นะครับจะมี07 75 57นะครับแล้วก็79นะครับสำหรับตัวรองนะครับ หรือจะชอบเป็น07เลขนอกตารางเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะครับถ้าชอบ7นะครับสำหรับพี่น้องไม่ชื่นชอบ7กับ9จะลองให้อีกตัวหนึ่ง นะครับบางทีก็มาทั้ง3ตัวนะครับบางทีก็มา2ตัวนะครับสำหรับสูตร งวดที่แล้วมา2ตัวก็คือมา6กับมา1นะครับก็ถือว่ามาได้สวยงามอยู่62 68เลขผสม จดไว้แคปไว้นะครับสำหรับตัวเด่นจากทางช่องนะครับ สำหรับตัวจี๊ดก็ระวัง29นะครับ89นะครับ75 79 62แล้วก็68นะครับอย่าลืม69ด้วยเนาะนะครับ6996โอเคนะครับสำหรับตัวเด่นบางท่านก็บอกว่าแอดทำไมเม็ดเดียวตั้ง9คู่ฟังไม่ผิดนะครับฟังไม่ผิดเลยนะครับเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ9ชอบหวาดเสียว นะครับเม็ดเดียวคือ9เลยชอบวัดใจนะ9เคเล่เลย นะครับ90 92ก็ไม่ต้องเอา9เม็ดเดียว9 3ตัวนี่ก็ไม่ต้องเอาไปเอา9ตัวเดียวถ้า9มันยังเหลืออีกบีเอาครึ่งหนึ่งนะหากเอานิดๆมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> เข้าใจเนาะ บางท่านงงนะ อันนี้คือตัวรองนะครับเขียนชัดเจนบางท่านจะได้ตัวรองงวดที่แล้วเข้าตัวรองนะ เม็ดเดียวนะครับสู่สวรรคาลัยนะครับ แล้วเข้าตัวรองเลข6นะอย่าลืมตัวรองนะครับบางทีก็มาชุดรองบางทีเม็ดเดียวก็ไม่โสภานะ อ่ะโอเคนะครับก็ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับใครชอบตัวไหนก็เอาชอบเม็ดเดียวก็คือ9ชอบตัวรองก็คือนี้ชอบเอาทั้งหมดก็เอาทั้งหมดชอบรูดก็เอารูดนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาก็คำนวณมาให้ตามนี้ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวเด่นนะครับผมก็จะใช้เลขในตารางนะครับก็เป็น6 4 5 7นะครับก็จะเป็น0 0 6 6 7นะครับเลขในตารางที่คัดออกไปนะครับก็จะเป็น9 6 9 2นะครับสำหรับ6ตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่2 2 0 7 9 6 9นะครับอันนี้คือ6ตัวสำหรับเบิ้ล99 77 66นะครับผมให้3คู่สายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอเราก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้า63ตัวเจาะชุดวินแตก4ตัวนะครับ6374นะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือน เวลาแอดคิมไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ดูก่อนใครนะครับ สำหรับ FC พี่น้องจะได้ข้อแบบเลขวิ่งนะครับขอวิ่งล่างอย่างเดียวสัก2ตัวเด่นๆนะครับข้างบนมันมี3ตัวเด่นชอบวิ่งบนนะครับเลข3ตัวเด่นวิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คิมนำโชคพอเลยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีสุขทุกท่านครับผมมีโชคมีชัยเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ